เปิดบ้านศรราม ถึงแม้ว่าศรรามจะแยกทางกับอดีตภรรยาอย่างติ๊กบิ๊กบราเธอร์ไปแล้ว แต่ทั้งคู่ก็ยังคงทำหน้าที่พ่อแม่ให้กับลูกสาวน้องวีจิอยู่เหมือนเดิมไม่เปลี่ยน นอกจากนี้ศรรามยังเป็นคุณพ่อที่ทั้งรักทั้งห่วงลูกสาวเอามากๆ จนทำเอาใครหลายๆคนต่างเข้ามาแสดงความชื่นชมกับบทบาทของพ่อเลี้ยงเดี่ยวของศรรามอยู่ตลอดเวลา ซึ่งบ้านหลังนี้ของศรรามอาศัยอยู่กับลูกสาวและคุณแม่ก็เรียกได้ว่าเป็นบ้านหลังใหญ่อลังการมากๆ บริเวณชั้นล่างของบ้านยังเต็มไปด้วยของเล่นของลูกสาว แค่เห็นมุมบ้านหลังนี้ไม่กี่มุมก็รู้เลยว่าบ้านของศรรามนั้นเต็มไปด้วยความรักความอบอุ่น และบ้านหลังนี้จะกลายเป็นของลูกสาวในอนาคตอีกด้วย ขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณค่ะ